สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมพ์นภามาลัย ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ปัจจุบันสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาการงานอาชีพพื้นฐาน ขอนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดการเรียนรู้วิชาฝึกประสบการณ์อาชีพทางคหกรรม โดยใช้เอกสารประกอบการเรียน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อมูลสรุปเกี่ยวกับผลงาน ได้แนวคิดมาจากปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ที่นักเรียนตอบคำถาม สรุปความรู้ที่เรียนไม่ชัดเจน ขาดความมั่นใจในคำตอบ ปฏิบัติงานไม่ถูกต้อง เนื่องจากนักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาอย่างถ่องแท้ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนเกิดความคิด จึงได้ผลิตสื่อเป็นเอกสารประกอบการเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการเรียน และเพื่อเป็นการประหยัดเวลา และสะดวกในการใช้งาน จึงได้นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการให้นักเรียนเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว โดยให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เอกสารประกอบการเรียน ประกอบการสาธิต และลงมือปฏิบัติจริงในการอธิบายงาน เพื่อให้นักเรียนเกิดความคิดร่วมยอดได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การจัดการเรียนรู้ใช้กระบวนการกลุ่ม ใช้เพื่อนช่วยเพื่อน กระบวนการทำงาน การฝึกทักษะ และการบูรณาการ ผสมผสานกันตามความเหมาะสม ผลการเรียนรู้ที่เกิดกับนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสาระการงานอาชีพ ได้มีการปลูกฝังทั้งความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น นักเรียนสนใจเรียน การจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มอบความรักความผูกพัน การใช้สื่อการเรียนการสอนที่เร้าใจ ให้นักเรียนมีความสุข ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีความตั้งใจในการเรียนรู้ รู้จักการค้นคว้าและการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยการส่งเข้าประกวดแข่งขันทักษะรายการต่างๆ นักเรียนมีทักษะและนิสัยรักการทำงาน เนื่องจากการจัดการเรียนรู้งานคหกรรม จะส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้โดยเฉพาะการฝึกทักษะ การใช้เครื่องมือและกระบวนการทำงาน ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และปลูกฝังเจตคติที่ดีต่ออาชีพ จากการประเมินผลการเรียนและคุณลักษณะ นักเรียนผ่านการประเมินทุกคน นักเรียนสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนและสถานการณ์ต่างๆ วิธีการสอนจะเน้นการทำกิจกรรมกลุ่ม เพื่อฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น ฝึกการอยู่ในสังคมและการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ฝึกการปรับตัวเองให้เข้ากับผู้อื่น และสิ่งแวดล้อม ทักษะในการดำเนินชีวิต จึงทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนและสถานการณ์ต่างๆได้ รางวัลและผลงานที่เกิดจากการเรียนการสอน และจากการปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่เกิดต่อนักเรียน ครู และโรงเรียน ผลงานที่เกิดต่อนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน ประดิษฐ์บายศรีสู่ขวัญ ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพระดับ ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดสุโขทัย นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมการแข่งขันจัดพานธูปเทียนแพ ประเภทสวยงาม ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานที่เกิดต่อครู ได้รับรางวัลการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์บายศรีสู่ขวัญระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ครูผู้สอนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ครูผู้ควบคุมทีมได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมการแข่งขันจัดพานธูปเทียนแพ ประเภทสวยงาม ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูที่ปรึกษากิจกรรมบริษัทสร้างการดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากการนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศที่กล่าวมานั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา หากคุณครูท่านใดต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการจัดการเรียนรู้ด้านคหกรรม สามารถติดต่อมาทาง ไลน์ แอดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ